แม่น้ำห้วยเหอ ทางแยกจังหวัดไฉโจว จังหวัดกวางโจว และจังหวัดชุนซาน จังหวัดชุนซางเดิมมีชื่อว่าหยิงโจว แม้ว่าจะตั้งอยู่ตะวันตกของปักกิ่งร่วมกับไช่โจว แต่ก็เป็นศูนย์กลางของหวยซีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเกือบจะเป็นคำพ้องความหมายกับหวยซี อยู่ซื่อจงเฉิน จางจุน นายพลนั่นเป็นผู้ว่าราชการของหวยซี และอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งนับว่าสมกับชื่อนี้มาก สิ่งที่เสียนไท่พูดเป็นความจริง แม้ว่าหวยตงดูเหมือนจะมีเขตอำนาจศาลที่ใหญ่กว่า แต่หวยซีกลับอยู่ใกล้เส้นมากกว่า จักรพรรดิทรงจัดเตรียมการดังกล่าวโดยจงใจ โดยวางหานไท่เหวยไว้ตรงหน้าพระองค์ และใช้เขาในการทำความสะอาดหวยซี จิงซี จิงเซียง และพยายามเปิดสถานที่ให้หนานหยางพลิกสถานการณ์ จะเห็นได้ว่าได้รับความโปรดปรานมากเลยล่ะ ฮ่าฮ่า ไม่เลวไม่เลว คำแห่งความโปรดปรานช่างทนไม่ได้จริงๆ แม่ทัพหาน แม่ทัพชื่อดังระดับประเทศ ฝ่าบาทแต่งตั้งให้เขารับผิดชอบกิจการของหวยซี โดยคำนึงถึงสถานการณ์โดยรวมในอนาคต ไม่ใช่แต่งตั้งเขาตามอำเภอใจ เพียงเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัว ในฐานะขุนนางฝ่ายใน เจ้ากล้าพูดจาไม่รอบคอบเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้า เฮ้อ เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นจินซีปีไหน เจ้าได้รับมอบหมายให้ทำอะไร เหลียวจืออยู่แห่งเจี้ยนโจวไม่ใช่จินซี ปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำราชสำนัก และไม่มีหน้าที่ทางการใดๆ ฮ่าฮ่า เขาไม่ใช่จินซี แต่เขาเป็นขุนนางชั้นหน้าในวัยที่ยังเด็ก เขาต้องการเกิดภายใต้การอุปถัมภ์ของจักรพรรดิแน่ๆ เนื่องจากเขาไม่ได้มีภารกิจอะไร เขาคงเพิ่มมาใช่ไหม หลิวหยาน เจ้ากล้ามาแสวงหาตำแหน่งทางการเมื่อจักรพรรดิปลอดภัยเท่านั้น เจ้ากล้าพูดจาโอ้อวดเช่นนี้งั้นหรือ ระหว่างภัยพิบัติแห่งชาติจริงครั้ง พ่อของข้าผูกคอตายเพื่อประเทศชาติ ข้าแบกโลงศพกลับบ้านเกิดและมาที่นี่ทันที เพื่อต่อสู้กับกองทัพจีน ข้าจะแสวงหาสันติภาพได้อย่างไร ข้าแค่พูดข้อเท็จจริง ทำไมข้าต้องวิจารณ์ใครสักคนโดยอาศัยภูมิหลังของเขาด้วย ประเทศชาติตกอยู่ในอันตราย แต่พวกขุนนางของจักรพรรดิกลับกลายเป็นคนประเภทนี้ อะฮัม ข้าขอถามความเห็นของเจ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน ข้าไม่กล้าที่จะเอ่ยมากนัก ความลึกลับเบื้องหลังการแต่งตั้งหานไท่เว่ยแท้จริงแล้วอยู่ที่คำว่าหนานหยาง เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์โดยรวม จักรพรรดิทรงตัดสินพระทัยที่จะประทับอยู่ในหนานหยาง และเริ่มต้นวางแผนในหยางโจว โดยมีเหลียนเชียงสนับสนุนพระพันปี และรัชทายาทได้เชื่อมโยงกับเหล่าเงินทุนของภาคตะวันออกเฉียงใต้ได้ ถนนโจนี้จะได้รับประกันว่ามีเงินและอาหารเพียงพอสำหรับการใช้ทางการทหาร แม้ว่านานยางจะรู้จักกันในชื่อแอ่งน้ำและล้อมรอบไปด้วยภูเขา แต่ก็มีช่องว่างขนาดใหญ่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ถนนจากจังหวัดหยางชางมาที่นี่เป็นทางลาดและไม่มีสิ่งกีดขวาง ซึ่งเอื้อต่อการโจมตีของทหารม้าจีนเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงกำหนดเขตป้องกันทางตอนเหนือ โดยมีจงหลิวโช จางหลงถู จางไท่เว่ยตั้งเป็นแนวตรง ด้วยหานไท่เว่ยเป็นกระดูกสันหลัง เขาจึงได้วางรากฐานในหวยซี เมื่อชาวจีนโจมตีแล้วเราจะสามารถพึ่งมันในการป้องกันศัตรู และใช้เป็นข้ออ้างในการปิดประตูและตีสุนัขก็ได้ นี่น่าจะเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดของแม่ทัพหานเมื่อเทียบกับการลงโทษในครั้งนี้ สิ่งต่างๆ เช่นการกำจัดพวกกบฏรอบๆหนานหยาง และการสร้างสถานที่สำหรับเคลื่อนไหว ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญใดๆ ก็มีเหตุผล ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลจะเรียกข้ามาทำเรื่องอะไรบางอย่าง หลิวจื้ออยู่จากเจี้ยนโจวมีชื่อสุภาพหรือไม่ อายุแล้วชื่อพ่อล่ะ นี่คือสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ ตามคำพูดของเจ้าหน้าที่ ความจำที่ดีไม่ได้ดีเท่ากับปากกาที่แย่ ในอนาคตเมื่อแนะนำบุคลากรที่มีความสามารถให้กับฝ่าบาท จะไม่มีข้อผิดพลาดที่เกิดจากความผิดพลาดของความจำ ข้ามีนามว่าหยานซิ่วอายุ 32 พ่อของข้าคือหลิวหุ้ยเถา อดีตเลขาธิการราชสำนัก หยานซิ่วเจ้าเป็นคนเก่งมาก และสืบเชื้อสายมาจากคนซื่อสัตย์และภักดี โปรดอดทนและอย่าใจร้อน เมื่อมีโอกาสข้าจะแนะนำเจ้าให้จักรพรรดิแน่ เลขาธิการใหญ่ก็มาที่เซียนไถด้วยเส้นทางสู่ วันนี้คนนี้แหละที่จะได้เลื่อนขั้น ข้าอยากจะให้ทุกท่านทราบว่าข้างหน้ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติของติงจิน รัฐมนตรีหวางป้อหยาน บุคคลนี้ก่อกบฏในหวยซี เมื่อดีเซียนกงเป็นหัวหน้าราชสำนัก การกบฏแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และภายในเวลาเพียงเดือนเดียวจำนวนผู้คนก็เพิ่มมากขึ้นเป็นหมื่นคน ก่อนการสู้รบที่บากงซาน หลิวหยานได้นำทีมวางแผนการยอมแพ้ หลังจากจักรพรรดิเสด็จเข้าเมืองกวางโจว คณะองคมนตรีได้เรียกพระองค์มา แต่คนผู้นี้ยังคงลังเลและไม่เต็มใจที่จะมาง่ายๆ ขณะนี้เขากำลังนำกองทหาร 30,000 นายไปประจำการอยู่ที่เมืองจูเก๋าห่างออกไป 40 ไมล์ และดูเหมือนว่ากำลังพลิกสถานการณ์ได้ จริงๆเกิดมาเป็นโจร ดังนั้นการที่เขาจะเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติ ไม่จำเป็นต้องจริงจังกับเขา แค่พยายามทำให้เขาสงบสติอารมณ์อีกครั้งก็พอ เมื่อจักรพรรดิเสด็จถึงหนานหยาง ยังไม่สายเกินไปที่จะส่งกองทัพเข้าโจมตี ใช่แล้วปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า พลังการต่อสู้ของตินจริงนั้นเปราะบาง แต่เราเกรงว่าทหารที่พ่ายแพ้ของเขาจะกระจายกระจายไปในที่ต่างๆ และทำร้ายผู้คน คนคนนี้โลภมากและไม่ซื่อสัตย์ ถ้าเจ้าให้รางวัลเขาด้วยผลประโยชน์บางอย่าง เขาจะต้องจากไปอย่างแน่นอน จางจุน เจ้าหน้าที่ของจักรพรรดิ เจ้าสูเป็นคนเข้มแข็งจริงๆ เขาเป็นคนแรก อย่างไรก็ตาม ฝ่าบาทดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับกลยุทธ์การผ่อนปลนของรัฐมนตรี เจ้าเหลียงเฉิงมีข้อเสนออะไรหรือไม่ ฝ่าบาทพระองค์ทรงยอมให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาร่วมอภิปรายในศาลได้อย่างไร ทั้งๆที่ตำแหน่งราชการสูงส่งเช่นนี้ เจ้าสูเจ้าคงชินไปเองหลังจากอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน ไม่สำคัญสถานการณ์ของตีนจริง คือผู้ใต้บังคับบัญชาของเหลียงเฉิง เขารู้ภูมิหลังของตีนจริงเป็นอย่างดี และเราจะได้ยินความเห็นของเขา ทูลฝ่าบาทตีนจริงเป็นเพียงโจรระดับต่ำและข้าสามารถกำจัดเขาให้หมดภายใน 3-5 วัน เขามีลูกน้อง 30,000 คน เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเขาจะไม่กระจัดกระจายไปทำอันตรายต่อประชาชน ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้พวกกบฏสลายไป กรุณาให้เจ้าหน้าที่เดินหน้าอย่างใจเย็น และสร้างความสับสนให้ตีนจริง นอกจากนี้ข้ายังขอให้ฝ่าบาทส่งข้าราชการพลเรือนที่น่าเชื่อถือ มาให้ความร่วมมือกับกระหม่อมในการดำเนินการตามแผนด้วย